ทุกคนนี่เจ,จะอวดร้านบ้านเทียนหอมอีกแล้วทุกคนอีกคลิปหนึ่งเนาะนี่ข้าวคุกกะปิเมื่อกี้กินข้าวซอยโคตรอร่อยเลยเป็นข้าวซอยเป็ดทุกคน เป็ดจะทุกคนเป็ดกรรมวิธีของเขาเราไม่อยากเสพเขาต้องมีแน่นอนเทคนิคของเขาถึงได้อร่อยน้ําซุปโคตรอร่อยเลยที่เราพูดถึงเข้าคุกกะปิบ้างนะเดี๋ยวจะชิมให้ดูทุกคนมันหอมเลยเกินต้องกินทีละอย่างนี่ดอกไม้กินได้นี่เป็นดอกพวงชมพูนะฮะมีกี่พวงครามดูสีสวยจนไม่อยากถ่ายเลยอย่างไม่อยากจะลื้อกินเลยทุกคนข้าคุกกะปิจริงๆเนี่ย <c oughs> เป็นอาหารไทยภาคกลางใช่ไหม แต่นี่ไม่ปรากฏอยู่ที่ร้านนะฮะบ้านเทียนหอมเขาบอกว่าสมัยก่อนจะมีการพูดถึงครั้งแรกตอนไหนรู้ไหมสมัยรัชกาลที่5ตอนท่านพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จประพาสต้นไปยุโรปครั้งที่2ในปีนู้นหะนู่นย์สะทุกคนที่เขาคืก,กับปิดพระองค์ท่านจงฝันก็คือทรงพัะสุบินนะฮะรอหทรงฝันนะฮะฝันถึงยายว่า พระองค์ยายของท่านเนี่ยนะฮะปรุงทาข้าวคุกกะปิให้ทานแล้วก็กระตื่นขึ้นมาก็เลยมีการสั่งให้ทําข้าวคุกกะปิเลยทุกคนและรู้ไหมว่าในหลวงรัรชกาลที่9และก็รชัชกาลที่5เนี่ยโปรดเนี่ยฮะข้าวคุกกะปิทั้งพระองค์ทั้งสองพระองค์เลยทุกคนพูดถึงในหลวงรอห้าเนี่ยอนุสาวรีย์ของท่านอยู่หลังวัดท่าถนนแะออกไปตรงเนี้ยค่ะ เลี้ยวขวาไปทุกคนขับรถไปนะวัดท่าถนนหรือวัดหลวงพ่อเพชรนะฮะอยู่ในเมืองอุตร,รดิษฐ์ห่างจากร้านกัวเนี่ยกัวเทียนหอมเนี่ยนะฮะ,ะบ้านเทียนหอมเนี่ยก็ประมาณ5 6กกิโลขับรถไปแป๊บเด,เดียวหอมจังเลยทุกคนนี่กะปิเขาต้องใช้อย่างดีแน่เลยกะปิเนี่ยเขาจะมีทั้งกะปิเกาะกันตังเกาะลิบงกันตังไม่ใช่เป็นเกาะเนาะเป็นอำเภอ มีบ่อมีบ่อน้ําร้อนออนเซ็นนะฮะใครไปเที่ยวได้แต่ถ้าเกิดกะปิของเขาเนี่กะปิเกาะลิบงนะฮะกะปิชุมพรก็อร่อยทุกคนแต่นี่กะปิประจวบไหม่ะอืมอร่อยมากอร่อยมากทุกคนแต่เราต้องคลุกกันก่อนนะคลุกให้หมดอ่ะทุกคนแต่มันสวยงามจนไม่อยากจะคลุกอ่ะนี่ฮะขั้นตอนก็จะมีบีบมะนงบีบมะนาวใส่เครื่องเคียงคลุกทุกอย่าง ค่อยๆลิ้มรถอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกคนเอาละคุกกันเนาะโ mm hmm. อ้เราบีบมะนาวแล้วนะทุกคนจะเพงลงเพราะมาก whatever will be will be ทุกคนเนี่ยดูหมูหวานก็อร่อยมากคือเมื่อกี้ยังเล่าไม่จบนะฮะในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยเสด็จประาพาสยุโรปใช่ไหมก็เลยแบบให้คนเตรียมเครื่องเอาไว้เลยมีโหงมีหอม,ม,หมอยู่ที่ยุโรปเลยนะฮะทุกคน และท่านก็ส่งครุกอย่างนี้เลยคล่ะครุกเสวยด้วยพระองค์เองในตอนเช้าเลยนะฮะทุกคนที่ยุโรปตอนสมัยนั้นเนาะนึกถึงตอนนั้นสิทุกคนในปีหนึ่งศนอ่ะคอสอนะจ๊ะไม่ใช่พอสอนนะเนี่ยนะจ,นะะจะมีความเป็นกุนเชียงไข่นะฮะไข่ฝอยแล้วก็มะม่วงถ้าเป็นมะม่วงเบาโอ้ยมะม่วงเบาหัดย่างยิ่งเลิศค่ะแต่นี้น่าจะใช้เป็นมะม่วงที่แบบอ๋อไม่เปรี้ยวจนเกินไปเพราะมะม่วงเบานี่คือสำหรับคนที่ชอบรสเปรี้ยวเปรี้ยวแบบหอมนะฮะ มะม่วงเบาจะเปรี้ยวแบบหอมยางมากๆเลยเป็นมะม่วงที่เอามาแช่อิ่มลอยแก้วราคาสูงมากแต่ถ้าเป็นที่นี่เขาน่าจะเป็นมะม่วงพันอย่างอื่นอาจจะเป็นมะม่วงพิมพ์เสนอะไรประมาณนี้ทุกคนอยากกินแล้วนะคุกแล้วนะทุกคนถ้าคุกอยจะตกใจนะฮะมันจะผสมคนเปรันแต่ความแซ่บเนี่ยลงตัวมากๆ่ะทุกคนนะฮะลังเจ้านะฮะที่กรุงเทพจะมีอยู่เจ้าหนึ่งที่ปทุม่ะ กใส่สับป,ประรดไปด้วยนั้นก็จะแหวกแนวค่ะทาเหลาไปอีกแบบนึ่งทุกคนอืมอร่อยมากอืมอร่อยมากทุกคนนีโคตรอร่อยเลยทุกคนสะใจมากหมูหวานเขาแบบประสิ์ยอดนะไม่หวานเลี่ยนกำลังกลมกลม่อมนี่หน้าละดูรีวิวที่เขาออกสื่อนะ ร้านนี้แบบมีแต่คนชุมว่าอร่อยทุกสิ่งอย่างทุกคนเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวซอยไปแต่เป็นข้าวซอยเป็ดเป็นครั้งแรกในโลกในชีวิตด้วยที่กินน้ําซุปที่โลกขยกย่องว่าน้ําซุปที่อร่อยที่สุดในโลกดีที่สุดในโลกก็คือข้าวซุปน้ําซุปจากข้าวซอยพอมากินร้านนี้นี่โอ้โหยิ่งเป็ดเนาะไม่ได้หากินง,ง่ายๆนะเพราะจริงๆข้าวซอยเนี่ยเป็นแนวแบบชาวจีนมุสลิมไง พวกที่อพยพมามุนทนยูนนานสมัยก่อนมาจากประเทศจีนนะ่ะมาอยู่ทางตอนเหนือของไทยอ่ะทุกคนนะฮะจากนอนเหนือของไทยพม่าลาวอะไรประมาณเนี้ยแต่เมื่อก่อนเขาไม่ได้ใส่กะทิไงเขาซอยแต่บ้านเราเอามาใส่กะทิแล้วรสจัดยานอร่อยเลิศมากอือร่อยมากทุกคนอร่อยจริงค่ะไม่ได้อร่อยเล่นๆน,นะฮะอสุดยอดร้านนี้อร่อยมากคาเฟ่อือ บ้านเชียนหอมคาเฟ่แอนด์สตูดิโอย้ดุนพริกก็ไปยิ่งสะใจอร่อยหอะเลยค่ะหอมอีกโดนหอมแดงก็ไปโอ้โหตัดจับมะม่วงว้าอร่อยมากอเนี่ยทุกคนเสิร์ชหาในบ้านเทียนหอมได้เลยนะใน Google ก็จะเห็นแบบตรงปกมากทุกคนจาอร่อยมากทุกคนเรามาดูเมนูของเขาบ้างทุกคนจ้า นี่สารพัดสารเพกุ้งบอมอบเปี๊ยะไก่ป๋องไก่ป๊อปทุกคนนะฮะนี่้าโกะกกะปินี่เบสเซนเลอร์เลยนะที่เนี่ยเจอชูชีปลาดุกก็มีฮะทุกคนอุ้ยสารพัดเลยอะ่ะเป็นแนวพาสตา้าก็มีสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ฮะกุ้งอบวุ้นเส้นโอ้ยกะเพราไข่เยี่ยวมา้ามีสารพัดสารเพแม้แต่กระพงมึงมะนาวทุกคนดูสิเดีย๋ยวทำเป็นเล่นไปนะฮะใหญ่แกลังการมากครามมีปังมากเนี่ยมิชลินยูเนสโกต้องมาฮะ โอ้ยเลิศเลิศเโอ้ยดูไข่กระเทียมด้วยทุกคนสารพัดฟิตอันชิะสเต็กที่ขาดไม่ได้ที่นี่จะเป็นสเต็กด้วยนะฮะกลูกค้าจะมาเรื่อยๆเต็มร้านกันแน่นๆยิ่งถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ปนหยุดทุกวันเลยค่ะทุกคนเปิดทุกวันใช่ไหม เดี๋ยวนะดูข่าวเขาว่าเผื่อบางคนมาอุตรดิตถ์น,นะฮะทุกคนเมืองรับแรงก็อยู่ใกล้ๆใช่ไหมเมืองทิศชุมทิศชัยเมืองเหล็กน้ําผีเมืองตรอนอชื่อน่ารักใช่เมืองตรอนชอบมากน้ําป่งน้ําป่าถ้าปลาไปอุตรดิตถ์ไปอุทยานแห่งนภูเขาภูสอยดาวอุทยานแห่งชาติลําน้ําน่านอะไรอย่างเงี้ยไปน้ําตกสายทิพน้าตกแม่พูน ก็ไปกันได้เลยแล้วก็แวะมากินที่นี่ได้เลยทุกคนนะฮะมานอนอุจรดิตนะฮะวางแผนดีๆทุกคนงานล้างศาสตรน์นะฮะเริ่มไปเมื่อวานนี้เองทุกคนจะต้องมานะฮะแต่ถ้าหลุดจากงานล้างศาสตร์ก็มาได้ทั้งปีฮะทุกคนจ้าเพราะว่าบ้านเชียนหอมก็เปิดรอต้อนรับเราอร่อยมากทุกคนอืมอันนี้ก็อร่อยนะ,ะเป็นสับวันรสสมูทตี้ประมาณนั้นทุกคนติดยอทุกคนนีะฮะคนเรากินแล้วใช่ไหม พักๆหนึ่งเรามาย่อยข้างนอกได้ดีน,น้ําตกน้ําตกทุกคนสวยมากอยู่ในบริเวณของบ้านเทียนหอมเลยทุกคนน่ารักมากเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกอีกสักนิดนึงเนาะนี่จะทุกคนด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนจับนี่หาถนนสายเอเชียเลี้ยวขวา้เขาใจตดูเมืองอุตรดิตถ์เลยเลี้ยวซ้ายไปทุกทีโลกได้ทุกคนนี่นะครับ นี่ฮะมุมถ่ายลงถ่ายรูปทุกคนจะดาราด,ดังๆปังๆก็เคยมาที่นี่เยอะไปหมดเลยนี่ฮะทุกคนเราถ่ายซ้ำเปนลูกาเมื่อกี้ไม่เป็นไรเนาะเพราะเมื่อกี้ลืมกดอัดหาทุกคนจ๋านี่เมนูข้าวซอยสารพัดทงคัตสึก็มีข้าวซอยไก่ 6เป็ดลมควันอร่อยมากขอบอกรสมากร้านนี้นี่คือ one of the best จริงๆบ้านเทียนหอมคาเฟ่อนสเตะทุกคน